หนี้บัตรเครดิตหลายใบจ่ายไหวแต่เหนื่อยจ่าย สินเชื่อกรุงศรีไอฟินพร้อมดูแล คุณผู้ชมครับเข้าใจคนวัยทำงานเลยนะครับ ที่มักจะมีสินเชื่อหลาย ๆ สถาบันการเงินกู้ที่นู่นกู้ที่นี่กู้ที่นั่น แล้วใบแจ้งหนี้แต่ละเดือนส่งมาก็ไม่พร้อมกัน จะจ่ายตรงจ่ายช้าเหลือยอดหนี้เท่าไหร่จ่ายต้นจ่ายดอกเท่าไหร่ ดูบิลแต่ละใบโอ้โหหัวจะปวด คือบางเดือนเนี่ยก็ผ่อนแทบจะไม่ไหวอยากจะรักษาเครดิตกับทางธนาคารไว้ทำยังไงดี แต่ผมมีทางออกฮะแค่ยื่นกู้สินเชื่อกรุงศรีไอฟิน ยื่นขอวงเงินให้ครอบคลุมภาระหนี้ให้ได้มากที่สุดเมื่อได้เงินมา คือผมก็เอาเงินไปปิดหนี้แล้วผ่อนจ่ายสินเชื่อกรุงศรีไอฟินแค่ที่เดียวแค่นี้เลย หรือถ้าให้ผมพูดง่ายๆก็คือรวมหนี้ไว้ที่เดียวนี่แหละ แต่ที่ดีแบบสุดๆ ย้ำเลยนะฮะ คือถ้าอนุมัติวงเงินสินเชื่อ ธนาคารจะทำการปิดหนี้สินเชื่อให้เลยทำให้บริหารจัดการภาระหนี้ที่มีอยู่ได้ง่ายมากๆ เพราะรวมไว้ที่เดียวที่สำคัญ ยอดผ่อนจ่ายแต่ละเดือนก็จะลดลงลดลงอีกด้วยครับ คือเดี๋ยวหลายคนก็จะสงสัยว่า เอ๊ะสินเชื่อกรุงศรีไอฟินเนี่ยมันดียังไงผมถึงต้องมาแนะนำขนาดนี้ คืออย่างนี้มันสะดวกเพราะอยู่ที่ไหนก็ยื่นกู้ได้ง่ายๆ ผ่าน KMA กรุงศรีแอป ยื่นกู้ได้เองเลย ไม่ต้องมีคนค้ำมีบัญชีธนาคารไหนก็ยื่นกู้ได้นะครับ และสำหรับบางคนที่ต้องใช้เงินฉุกเฉินจริงๆ เผื่อไว้ใช้จ่ายสำรอง สินเชื่อกรุงศรีไอฟินเขาช่วยเราได้จริงๆเพราะรู้ผลไวใน 1 วัน แถมดอกเบี้ยต่ำสุด 9.99%ต่อปี ที่ดีมากๆเลยคือมั่นใจได้ปลอดภัยเป็นเงินกู้ถูกกฎหมายออกโดยตรงจากธนาคารกรุงศรีเลย ไม่ต้องไปกังวลกับพวกมิจฉาชีพเลยครับ เอายังไงก็ฝากด้วยนะฮะ สินเชื่อกรุงศรีไอฟิน ตัวช่วยดีๆ เรื่องการเงินสำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้ครับ สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.krungsri.com หรือสื่อต่างๆของทางธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้เลยนะครับ